สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ ชุดนี้นะคะมาพร้อมยางซูแม็ก265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 24 นะคะ ล้อเดิมของลูกค้านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาเทิร์นล้อใหม่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนจากล้อเดิมนะคะ มาใส่ออฟโรดสายลุยขอบ 16 สวยๆ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้เพิ่ม 17,000 บาทนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ สวยมากๆเลย ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียพอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ช่วง8เครื่องครับ
นี่
บวก 25 30
จะมีออฟโรดสายลุยนะคะล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ออฟโรดสายลุยล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ สวยๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า